ค่ะวันนี้ก็พามาเลาะดูนา วันนี้มาดูนาหว่านอีกรอบนึงนะคะ เห็นไหมคะ ฝนตกเมื่อกี้ค่ะ ตกหนักท่วมอีกแล้วค่ะ แล้วก็มาดูพวกกิ่งไม้ที่มันลง ตรงไร่นาเราเราก็ต้องเอาออกนะคะ กิ่งไผ่พอดีว่ามีต้นไผ่อยู่แถวนี้นะคะ ค่ะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ก็มันลุ่มหน่อยค่ะ น้ำขัง ขังเยอะกว่าเดิมค่ะ นี่นะคะ กิ่งไม้ กิ่งไม้เราก็ต้องเอาออกจากที่นาเราค่ะ ต้นไผ่มันหักค่ะ ลมพัดแรงมันก็หักโค่นหักมาถูกไร่นาเรานะคะ เอาขึ้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ที่มาดูงวดก่อนยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่ งวดนี้ก็ขึ้น ต้นข้าวก็สูงกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าโดนฝนไร่ที่ท่วมก็ท่วมไปค่ะ ที่มันเป็นลุ่มก็จะน้ำขังนะคะ ให้ดูนะคะ ก็ออกไม่ไม่ไม่ใช่ถี่นะคะ ออกห่างก็ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะไม่ค่อยออกเลย ปีนี้คือ สี่ไร่ใช้ สองกระสอบนะคะ พอดีซื้อพันธุ์ข้าวนะคะ อันนี้เป็นกขหกสองไร่ต่อกระสอบนะคะ ก็พอดีค่ะ พอดีพอเผื่อนะคะ อันนี้ก็ เผื่อ นกเผื่อไก่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ มาดูมันเนาะหว่านเสร็จเราก็ไม่ได้มาดูค่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เขียวอยู่นะคะ อันที่เป็นที่ลุ่มก็ ขังอย่างที่ว่านะคะ เพราะนาก็เห็นต้นเป็นอีกแล้วค่ะ
คนปิดก็นี่
ต้นเป็นเนาะหมากเป็นหมากไม้ธรรมชาติค่ะ เลาะๆไปอันนี้ อุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ไร่นาสาโทพวกเรา อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ อยู่ในคลองสงสัยมันได้น้ำได้ท่าเนาะ
สงสัยมันหิวน้ำมันได้น้ำ
มันได้น้ำเนาะยายนีจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ธรรมชาติค่ะ กินของธรรมชาติค่ะ ให้ดูนะคะ ใหญ่ลูกใหญ่มากค่ะ
โอ้ยแล้ว
นี่ค่ะ ธรรมชาติมากค่ะ อยู่ริมถนนนะคะ ใครอยากกินก็มาเก็บกินค่ะ ไม่มีว่าห่วงนะคะ ถ้าแบบนี้นะ
ไม่มีเจ้าของ
เพราะว่าผลไม้ธรรมชาติเนาะ มันไม่มีเจ้าของมันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ
หวานนะคะ
เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยค่ะ